รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ มีคำมาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
กลุ่มทอผ้าบ้านสันปูเลยเป็นหนึ่งในกิจกรรมเด่นของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลยจังหวัดพะเยาค่ะ นอกเหนือจากการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนโดยเฉพาะสมาชิกแล้ว กลุ่มแห่งนี้ค่ะเขายังสามารถแก้หนี้นอกระบบให้กับสมาชิกได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย การแก้หนี้ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลยจังหวัดพะเยาทำได้อย่างไร มีกระบวนการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างติดตามทั้งหมดได้ในรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ค่ะ
ชุมชนบ้านสันปูเลยอยู่ในพื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่คนในชุมชนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยลื้อค่ะ ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง ไม่เพียงแค่ด้านการบริหารจัดการ คนในชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนเท่านั้น แต่ที่บ้านสันปูเลยแห่งนี้ยังมีความเข้มแข็งในด้านกลุ่มออมทรัพย์ สามารถแก้หนี้นอกระบบให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่เพ็ญศรีชื่นวงศ์นะคะประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลยนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พูดถูกไหมคะชื่อ
ค่ะ ถูกค่ะ
ถามถึงเรื่องของที่มาที่ไปของกลุ่มของเราก่อนค่ะ มีที่มาที่ไปอะไรยังไงคะคุณแม่
ค่ะ กลุ่มออมทรัพย์บ้านสันปูเลยจัดตั้งเมื่อปีสองเก้าค่ะ
ค่ะ
อ่า ขึ้นกับพัฒนาชุมชนค่ะ ตอนนั้นตอนนั้นเป็นกลุ่มแม่บ้าน
อืม
ตอนนั้นเป็นกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้าน เราจะทำยังไงให้เป็นกิจกรรมของกลุ่มในเรื่องของการบริหารการจัดการ
อืม อันนี้คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย อืม
ตั้งแต่ปีสองเก้านะยังไม่เข้าใจคำว่ากลุ่มออมทรัพย์ ยังไม่มีการรวมกลุ่มกันอยู่
ค่ะ
อยู่ใครอยู่มันนะคะในหมู่บ้านชุมชนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ในหมู่บ้านชุมชนเป็นหมู่บ้านไทยลื้อค่ะ
อืม
อาพอเราทำกันไปเสร็จแล้วปุ๊บ พชเขาบอกว่าแนะนำว่าต้องมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มออมทรัพย์
ค่ะ
พอเราทำกันแล้วตอนแรกๆนะคะ ต้องเหมือนกับ เออต้องเหมือนกับต้องขึ้นบ้านเป็นหลังคาเลยค่ะ ต้องทุกหลังคาต้องมีส่วนร่วมในการจัด
อืม
ในการออม ตอนนั้นต้องยอมรับว่าการออมเนี่ยชาวบ้านไม่เข้าใจกลัวกลัวเงินหาย
อ
ค่ะ กลัวเงินืหาย เราเป็นคณะกรรมการเนี่ยทุกวันที่หนึ่งของเดือนเนี่ยต้องเอาเงินมาออม
มค่ะ
แต่ชาวบ้านยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
เราต้องไปขึ้นบางหมู่บ้านบางบ้านบางหลังเนี่ยต้องไปเคาะประตูเลยบอกว่าต้องออมแล้วนะ ต้องออมแล้วนะค่ะ
อ๋อ เขาเรียกว่าเริ่มมาตั้งแต่ที่คนในชุมชนยังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าการออมเนี่ยดีอย่างไร
ค่ะ
แต่เขาเข้าใจว่าการออมนั่นหมายถึงคุณจะเอาเงินของเราอะไปทำอะไรอย่างอื่น
ใช่
อ๋อ
คือ คือเขาไม่มั่นใจในเรื่องของการจัดการการบริหาร
อื
กลัวเงินหายซะมากกว่า
ม แล้วทำยังไงล่ะคะ มันถึงมาแล้วแบบเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากๆเลยอะค่ะตอนนี้
อ่า เริ่มแรกสร้างความมั่นใจให้ชุมชน เราก็เลยบอกว่าถ้าเป็นการออมเนี่ย สองปีเราจะ เราจะยุบแล้วนะ มัน มันเหมือนกับว่าพอเราเอาเงินมาปุ๊บเรามาออม
อืม
เรามาออมแล้ว ตอน ตอนแรกยังไม่เข้าใจในเรื่องของการเอามาต้องเอามาเงินมาบริหาร
ค่ะ
คือเฉพาะเอามาออมแล้วเอาไปฝากกับธนาคาร
ค่ะ
พอได้มาเป็นปีหนึ่ง ทางพชเขาบอกว่า ถ้าออมแล้วต้องมีในเรื่องของการผลิตเราต้องเอาเงินออกมาในเรื่องของการสร้างอาชีพ
โอ
เออทางกลุ่มก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะมั่นใจได้ยังไงเราก็กลัวไง
้ ค่ะ
เออเริ่มจากเอาเงินไปฝากธนาคารฝากธนาคารแล้วทีนี้เราก็ต้องไปกู้กับธนาคาร
ค่ะ
ไปกู้ธนาคารเงินฝากเงินออมเราเนี่ยได้ดอกเบี้ยนิดเดียว
ใช่ค่ะ
เททีเราไปกู้นี่คิดราคาดอกเบี้ยเงินกู้เออเราไปกู้มาปีหนึ่งพอได้กู้มาปีหนึ่งแล้วก็เอามาให้สมาชิกกู้ยืมไปในเรื่องของการประกอบอาชีพ
ค่ะ
เอาไปเรามาเรากลายเป็นธนาคารซะเองเราไม่เอาแล้วเราไม่ไปฝากธนาคารและเราจัดการกันเองเลย
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาเลยถึงมีกลุ่มการผลิตบ้านสันปูเลยขึ้นมาแบบนี้อะทีนี้เราแตกแยกย่อยเป็นอะไรอีกบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะดูเหมือนว่ากิจกรรมภายในกลุ่มไม่ได้มีอย่างเดียว
ค่ะ
มีหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างคะ
อ่าพอเราทำในเรื่องของการออมออมเสร็จแล้วปุ๊บต้องมีอาชีพเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะในหมู่บ้านเราเนี่ยมีพื้นฐานเป็นหมู่บ้านไทยลื้อ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยลื้อเราก็เลยทำเป็นผ้าทอใช้บรรพบุรุษคือรุ่นสู่รุ่นเอารุ่นพ่อรุ่นแม่เราปู่ย่าตายายมาสอนลูกหลานในเรื่องของการทอผ้าเราก็เลยเอาทอผ้านะคะปีสามสิบ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
เราตั้งกลุ่มทอกลุ่มอาชีพในเรื่องของทอผ้าพอทอผ้าเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยบอกว่าเอ๊ะบ้านเราเนี่ยเป็นอยู่ในชนบทถ้าเป็นจริงๆแล้วทางเหนือเขาเรียกว่าบ้านนอกเนาะ
ค่ะ
เออเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราทำตลาดเนี่ยมันน่าจะดีเออเราก็ทำค้าขายเราก็ได้รวมกันมาเป็นศูนย์สาธิตการตลาดอีกค่ะ
อืม โอ้ อันนี้คือแตกแยกย่อยออกมาอีกเออ
ค่ะ
สองอย่างแล้วนะ กิจกรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จทุกๆกิจกรรมด้วย
ทุกกิจกรรมเลยค่ะ
อ่ะ ขอเล่าหน่อยว่ามันสำเร็จยังไงบ้าง
จุดเริ่มเปลี่ยนนะคะคือเราคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทำแต่เฉพาะ ในเรื่องของออมออมแล้วก็คืนกำคืนดอกเอาดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ
เราจะเอามาการจัดสรรผลกำไรคือให้เฉพาะ เงินออมแล้วก็ เขาเรียกว่าปันผลแค่นั้นนะคะตอนนั้นนะเริ่มเริ่มจากออมแล้วก็ปันผลพอกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
ค่ะอืม
เริ่มขึ้นมาแล้วนะทีนี้กลุ่มออมทรัพย์แต่ละกลุ่มเขาเห็นความเข้มแข็งแล้ว
ค่ะ
ออกมาจากดอกเห็ดเลยค่ะในหมู่บ้านนะคะกลุ่ม้แม่บ้านกลุ่มเยาวชนกลุ่มสตรีกลุ่มอะไรกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มอาชีพต่างๆนะคะเริ่ม
โอ ก็คือทั้งชุมชนเลย
ค่ะพอเห็นกลุ่มออมทรัพย์เป็นแม่แบบเราก็เลยไปรวมกลุ่มกัน
สุดท้ายแล้วมันเป็นรูปเป็นร่างอะไรยังไงจนทำให้เราเนี่ยเรียกว่าประสบผลสำเร็จแบบนี้ได้ใช่ไหมแม่เพ็ญศรี
อ่า ค่ะตอนแรกก็คือเป็นกู้ยืมทุนหมุนเวียนค่ะจากในหมู่บ้านเรามีสิบสามกลุ่มตอนนั้นนะคะสิบสามกลุ่มทีนี้เรามาดูแล้วบ้านเราเนี่ยกลายเป็น
ค่ะ
สมาชิกอ่อนแอแต่กลุ่มเข้มแข็งสมาชิกอ่อนแอได้ไง
อืม
กู้ทุนหมุนเวียนค่ะกู้จากกลุ่มหนึ่งส่งกลุ่มสองกลุ่มสามเอาไปเอามาเลยกลายเป็นหนี้นอกระบบ
ค่ะ อ๋อ
ต้องไปยืมหนี้ข้างนอกมามาชำระในกลุ่มตอนตอนแรกเรายังคิดนะว่า เราบริหารเฉพาะกลุ่มอาชีพ
ค่ะ
เราบริหารเฉพาะกลุ่มออมทรัพย์จะให้เราไปบริหารครอบครัวเขาคงไม่ไหวเราจะไปแบกมันเกินภาระหน้าที่เราไง
อืม ค่ะค่ะ
เออเราก็เลยคิดว่าอันนั้นเป็นเรื่องของของครอบครัวเขาเขาจะแก้ปัญหาโดยที่ของเขาเองนั่นสุดแล้วแต่เนาะเหมือนกับ
อืม แต่ที่ไหนได้
ที่ไหนได้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคนในชุมชนเราต้องลุกขึ้นมาสู้ต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน
ใช่ อืมต้องช่วยกันจริงๆ แสดงว่านี่คือผลลัพธ์
ค่ะ
ความสำเร็จตั้งแต่เริ่มแรกในการจัดตั้งกลุ่มมาจนถึงณปัจจุบันนี้
ค่ะ อ่า
คือการแก้หนี้นั่นเอง
แก้หนี้ค่ะ อ่าเบื้องต้นตอนแรกเราคิดว่าถ้าเราจะอ่าเราก็เลยประชาคมในหมู่บ้านเราบอกว่าอ่าถ้างั้นเราต้องมีวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านเรานะเออคนในประชาคมในหมู่บ้านก็เลยมามีวิสัยทัศน์ว่าหนึ่งชุมชนจะต้องมีการออมแบบยั่งยืน
ค่ะ อืม
สองต้องมีสวัสดิการให้สมาชิก
ค่ะ
เอ่อสามต้อง ปลอดหนี้นอกระบบ
โอ้โฮ
นี่คือ อ่า ชุมชนเราพากันทำกันขึ้นมา
ทำแล้วมีคนปลอดหนี้นอกระบบกี่รายแล้วคะตั้งแต่ทำมา
ตอนแรกๆนะคะตอนแรกๆที่เกิดจากเจ็ด สิบสามกลุ่มสิบสามกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาชีพตอนตอนแรกๆเราเราเริ่มแบบนี้ก่อนเราเริ่มแบบว่าเราจะทำยังไงว่าที่จะมารวมกัน
ค่ะ
ก่อนที่จะมาทำมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
อืม
เราก็ลงประชาคมในหมู่บ้านบอกว่าถ้าเกิดเรารวมกลุ่มกันเนี่ยเราจะทำยังไง
ค่ะ
คนในสมาชิกในหมู่บ้านว่าโอ้เฮ่เลยบอกว่าถ้าคณะกรรมการทำแบบแบบนี้ได้ถือว่าสุดยอดเลย
อืม
ตอนแรกๆเนี่ยมีกรประชาคมหมู่บ้านมีแค่สี่กลุ่มที่จะลุกขึ้นมารวมกันนะเอารวมนี่เออเอาไปเอามาพอเราทำจริงๆแล้วกลายมาเป็นสิบสามกลุ่มลุกขึ้นมาสู้ด้วยกันเออเราเลยเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนโดยใช้
ค่ะ โอ้โฮ
กลุ่มของเรานี่แหละเราไม่ใช่งบประมาณของของทางราชการสักอย่างเป็นกลุ่มของชาวบ้านเราที่เราตั้งขึ้นมาสมาชิกนี่จะมีสองสถานะนะคะหนึ่งมีสมาชิกแบบกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
สองสมาชิกแบบรายบุคคลค่ะ
พอจะเข้าใจแล้วก็เห็นรูปร่างทั้งหมดแล้ว ทีนี้แบ่งแยกย่อยออกมาเรื่องของการแก้หนี้
จาก นอกระบบได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อน สิบสามกลุ่มจะมีเงินกู้ในชุมชนเราสิบสามแห่งเยาวชนอาจจะไปกู้กลุ่มนี้พ่ออาจจะไปกู้กลุ่มนี้แม่อาจจะไปกู้กลุ่มนี้แต่ตอนนี้มารวมนี่แล้วไม่มีที่กู้แล้วมีแหล่งเดียว
อืม ค่ะ
แหล่งเดียวแล้วชาวบ้านก็ไม่ต้องไปออมเยอะ
อืม
แล้วชาวบ้านของเราก็มาออมเฉพาะออมทรัพย์เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
บ้านหลังหนึ่งถ้าสมมุติว่ามีอยู่เจ็ดคนก็แค่เดือนละสามร้อยห้าสิบบาท
อืม
นอกนั้นกลุ่มนอกนั้นหยุดกิจกรรมการออมเลยออมเฉพาะแห่งเดียวแล้วเป็นการออมแบบยั่งยืนแล้วเราเอามาตั้งกฎระเบียบใหม่คือ ดอกเบี้ยร้อยละสิบสองบาทต่อปี
ค่ะ
ร้อยละสิบสองบาทต่อปีนี่เราจะสรรผลกำไรดอกเบี้ยไปไหน หกบาทเราคืนให้กลุ่มแต่ละกลุ่มไปเลย
ค่ะ
เออกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยได้เงินไปหกบาทโดยที่กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยได้เงินไปหกบาทแล้วเขาก็ไปเคลียร์ในเรื่องของเขาในเรื่องของการจัดสรรผลกำไรนั่นจะเป็นระเบียบของเขาแต่กลุ่มออมทรัพย์เหลืออีกหกบาทเหลืออีกหกบาทน่ะเอามาจากไหนเอาไปทำอะไรมั่งหกบาทนี่เอาไปทำในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ปันผลให้สมาชิก
ค่ะ
เนาะแล้วก็ ในเรื่องของการจัดการบริหารหกบาทนี่คือเอาอีกสองบาทนั่นเอาไปให้สองบาทเอาไปในเรื่องของการจัดสวัสดิการให้สมาชิก
อืม
สมาชิกทุกคนถ้าได้รอนโรงพยาบาลมาเบิกตรงจุดนี้สองบาท
อา
สมาชิกในบ้านแล้วอีกหนึ่งบาทเอาไปเรื่องของพัฒนาอาชีพในเรื่องของกู้ไม่มีดอกเบี้ย
ค่ะ
เออแล้วอีกอีกหนึ่งบาทในเรื่องของ เอ่อ ได้ด้านการศึกษาทุนการศึกษาให้เด็ก
ค่ะ อืม
แล้วอีกหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เอามาเป็นในเรื่องของการบริหารการจัดการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อในเรื่องของเอ่อในด้านเอกสารต่างๆในเรื่องของการศึกษาดูงานของคณะกรรมการอีกห้าสิบสตางค์เป็นเรื่องของเอ่อคณะกรรมการเผื่อเอาไปไว้ศึกษาดูงานค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ มีที่มาที่ไปทุกบาททุกสตางค์เลย
ค่ะสิบสองบาท
จะ คือสามารถตรวจสอบได้เรื่องของการทำงานของกลุ่ม
ค่ะได้ ค่ะ
ทีนี้ค่ะ เราเดินทางมาจนถึงณวันนี้ค่ะ พูดได้เต็มปากเลยไหมว่า กลุ่ม สหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลยประสบความสำเร็จเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบให้กับสมาชิก
ค่ะ ค่ะพูดได้เต็มร้อยเลยค่ะอ่าเพราะว่ายังไงแปลงนี่เอ่อตอนแรกๆเราเราเรารวมกลุ่มกันก่อนนะเรารวมมาสิบสามกลุ่มมาเป็นหนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือนแล้วพอมาถึงอีกขั้นหนึ่งชาวบ้านเอ่อชุมชนก็เลยมาประชุมประชาคมกันบอกว่า
ค่ะ
เออถ้าสมมุติว่ามันเยอะปรับโครงสร้างหนี้ได้ไหมมารอบสองนะปรับโครงสร้างหนี้จากปีจากห้าปีนั่นเอามารวมกันเป็นหนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือนแล้วก็ผ่อนส่งห้าปีเนาะถ้ามันเยอะเกินไปนะเราปรับโครงสร้างได้ได้นี่ได้นะคือขยายระยะเวลาออกไปอีกจากเราส่งมาสามปีถ้ามันเยอะเราปรับมาเหลือจากสองปีนั่นเออสองมันจะเหลืออีกสองปีเนาะสองปีนั่นขยายเวลาออกไปอีกเป็นเจ็ดปี
อื ม
นะสมาชิกก็โอเคกันพอช่วงหลังๆปุ๊บที่บอกว่าประสบผลสำเร็จนะพอเอ่อช่วงหลังๆมากลายมาเป็นแปลงสินทรัพย์
ค่ะ
ให้แปลงแปลงหนี้สินเป็นสินทรัพย์
อื
เพราะยังไงเพราะว่าเงินเราออมออมแบบยั่งยืนตอนนี้มันมีหกล้านกว่าเนาะ
ม ค่ะ
เออออมมาออมมาแล้วทีนี้ คนไหนที่อยากจะกู้เงินกู้เงินเพื่อไปซื้ออ่า สินทรัพย์เนาะกู้ไปเป็นสินทรัพย์อ่ายกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรามีจนถึงขั้นซื้อที่ดิน
ค่ะ
ซื้อที่ดินแล้วก็ซื้อรถอย่างลูกหลานเราเนี่ยถ้าไปทำงานจบมาแล้วไปซื้อรถ เมื่อก่อนเนี่ยจะไปรถไฟแนนซ์ไปอะไรไปผ่อนกับทางโน้นนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ยืมจากเราแล้วไปซื้อรถแล้วโอนซื้อเป็นชื่อของเขาแล้วก็เอา ใบของใบรถน่ะเอามา เขาเหมือนกับว่ามาเป็นหลักค้ำประกันกับของสถาบัน
บริหารจัดการจบที่กลุ่มไปเลย
ใช่
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วแล้วเอาไปกู้ไปซื้อที่ดินก็ได้ที่ดินมาชื่อของตัวเองแล้วก็เอามาตรงนี้เลยค่ะเอามาผ่อนส่ง
อืม
แล้วประสบผลสำเร็จไปอยู่ เจ็ดรายเลยกู้แล้วเพื่อไปซื้อที่ดินเป็นสินทรัพย์และแปลงหนี้แปลงหนี้สินเป็นสินทรัพย์นะนะตอนนี้มีสิบเจ็ดราย
อืม โอ้โหแล้วประสบ
ที่ที่ได้ที่ดินประสบผลสำเร็จแล้ว
ประสบผลสำเร็จแล้วก็สามารถแก้หนี้นอกระบบได้ด้วยและก็
ค่ะ ค่ะโดยไม่ต้องไปพึ่งละ
แล้วก็มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองได้ด้วยแล้วอยู่อย่างมีความสุขแบบปลอดหนี้เดี๋ยวให้คุณแม่เพ็ญศรีพาทางรายการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมอยากคุยกับเขาสักคนนึงว่าเอ๊ะเขารู้สึกยังไงชีวิตความเป็นอยู่ยังไงกันบ้าง
ได้ค่ะ
สมจิตศรีกัญญาเป็นหนึ่งในตัวอย่างต้นแบบของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลยในการแก้หนี้นอกระบบจากเดิมนอกจากมีหนี้สินรุงรังยังเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องทำงานหารายได้ส่งลูกเรียนอีกสองคนแน่นอนว่ากว่าจะผ่านชีวิตในช่วงนั้นมาได้ก็ยากลำบากพอสมควรค่ะ
เมื่อก่อนแม่มีหนี้เยอะ พอดีเลี้ยงลูกลูกก็ยังไม่จบเนาะหนี้สินก็เยอะก็ต้อง กู้หนี้ยืมสินนอกระบบมั่งในระบบมั่งก็ มันพอกพูนมันหาไม่ทันนะเนาะหาคนเดียวพ่อก็เสียไปตั้งนานแล้ว ก็เลยพอกหนี้พ่อขึ้นเยอะ พอดีอยู่มาก็มีสถาบันขึ้นมาเขา เขามีจุดประสงค์ว่าเขาอยากช่วย ช่วยสมาชิกในบ้าน ก็เลยก่อตั้งสถาบันขึ้นมาเขามีกฎระเบียบว่าคนไหนมีหนี้เยอะให้ให้ให้ไปรวมเป็นเป็นสมัครเป็นอะไรนะคะว่า สมัครเป็นสมาชิกในกลุ่มสถาบันและมีหนี้สินเท่าไหร่ก็เอาไปรวมกันแล้วเขามีกฎระเบียบว่าให้ผ่อนเป็นรายเดือนพอดีแม่ก็ได้โอกาสเนาะ แม่ก็เข้าโครงการร่วมกับเขาก็พอดีก็ยื่นกู้ มีหนี้สินรวมแรกมีอยู่เก้าหมื่นค่ะปัน เก้าหมื่นสมัยก่อนนี่แย่มาก ไหนจะลูกก็เรียนไม่จบเนาะอะไรเนาะพอดีแม่ก็เข้าไปเป็นสมาชิกของเขาเขามีกฎระเบียบให้ห้าสิบเดือนนะตอนนั้น ก็แม่แม่ก็มีเวลาผ่อนหาเงินได้มั่งก็เอามาผ่อนที่สถาบันมั่ง เศษเหลือจากหนี้สินที่ผ่อนเป็นเดือนแม่ก็เอา มา ทำสวนมะพร้าวนี่แหละค่ะ ก็พอดีผลผลิตออกมาก็ บรรเทากันไปส่งเดี๋ยวนี้ก็ส่งลูกเรียนจบหมด แล้วก็รายได้ของลูกก็ส่งเสริมมาให้แม่มั่งก็แม่ก็เลย มีผลผลิตขายอะไรมั่งก็เดี๋ยวนี้ก็พออยู่ได้หนี้สินก็หมด ค่ะแล้วก็ ไหนจะทำนาอีกการเกษตรพอดีแม่ก็หมดหนี้หมดสินก็แม่ก็อยู่ทุกวันนี้แม่มีความสุขมากที่สุดเลยความภูมิใจก็หนึ่ง พยายามพันฝ่าหนี้สินมาเนาะอุตส่าห์เรียนส่งลูกจนจบ ลูกประสบความสำเร็จจบป.ตรีแล้วอะไรยังไงลูกมีรายได้ลูกก็กลับมาช่วยแม่ ก็สามารถสร้างความสุขให้แม่ได้ดีที่สุดค่ะ
เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญ เร่งหาแนวทางการแก้หนี้ครัวเรือนให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลย ถือเป็นหนึ่งต้นแบบการแก้หนี้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องการออมแล้วต้องมีอาชีพ ที่ทางชุมชนสามารถต่อยอดทำศูนย์สาธิตการตลาด เปิดร้านค้าขายของชำจำหน่ายสินค้าให้กับคนในชุมชน พร้อมเก็บสะสมยอดการซื้อใส่กระปุก ซึ่งจะมีการจัดสรรผลกำไรจากยอดสะสมการซื้อสินค้า ปันผลคืนให้กับคนในชุมชนอีกด้วย รวมถึงกลุ่มทอผ้าบ้านสันปูเลย เป็นหนึ่งในกิจกรรมเด่นของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลย หากยังจำกันได้เมื่อครั้งที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ครม.สัญจรจังหวัดพะเยา กลุ่มทอผ้าบ้านสันปูเลย ได้รับเลือกจากทางพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ให้ตัดเย็บทอผ้าเพื่อให้คณะครม.สัญจรจังหวัดพะเยาได้สวมใส่อีกด้วยค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มทอผ้าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ของกลุ่มออมทรัพย์ค่ะเพราะสมาชิกได้ไปกู้ยืมจากกลุ่มออมทรัพย์แล้วเอามาเป็นการจัดการบริหารของกลุ่มค่ะ
อืม โอ้โหนี่กี่กี่คะเนี่ย
ค่ะสิบกว่ากี่ค่ะเพราะว่ากี่กี่กี่นี่เขาเรียกว่ากี่กระตุกเราได้จากขอืงพัฒนาชุมชนให้ค่ะ
โอ้โห อ ม อ๋อของพัฒนาชุมชนเขาก็ support ตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนาะโอ้โหเยอะมากค่ะและที่สำคัญคือว่าถ้าทำเป็นแบบนี้นี่คือแม่ทำเป็นวิสาหกิจชุมชนเลยไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อตอนนี้ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะไปขึ้นได้แล้วค่ะค่ะไปยื่นจนถึงตอนนี้ไปถึงขั้นตอนในเรื่องของกองทุนฟื้นฟูค่ะ
อ้า ว จริงเหรอคะ โอ้โห
ค่ะเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูด้วย
ถือได้ว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากเลยที่เขาบอกว่าเมื่อกี้แม่บอกว่า
ค่ะ
ตอนที่ครม.สัญจร
ค่ะ
ของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งที่มาจังหวัดพะเยา
ค่ะ
ก็ใช้บริการ
ค่ะใช้บริ
กลุ่มทอผ้าของเราด้วยโอ้โห
ค่ะค่ะ ถือว่าเรามีโอกาส มีโอกาสได้ทอผ้าเพราะว่าเราเราทอตรงจุดนั้นตอนนั้นมันเป็น
ค่ะ
มันย้อมมาอีกกลุ่มหนึ่งคือมันื
อ ม
ช่วงเวลาจำกัดเนาะย้อมจากอีกกลุ่มหนึ่งแล้วของเรานี่มีอยู่ตอนขั้นกลางค่ะคือการทอ
อ๋อค่ะ
ในการทอนั้นเราก็ต้องทอแบบ ดอกลายสารพีที่ของจังหวัดพะเยาเขาเราทำค่ะ
อ๋อ ค่ะถือได้ว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
นะ ค่ะเป็นเป็นเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะอันนี้สำหรับสมาชิกนะคะเยอะมากเลยอ่ะ
อืม โอ้ เท่าไหร่อ่าที่บอกว่าเยอะมาก
สมาชิกเราตรงทอตรงจุดนี้นี่สิบกว่าคนค่ะ คนหนึ่งขั้นต่ำขั้นต่ำนะคะไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
ห้าพัน บาทต่อต่อเดือน เพราะเราถือว่าทำงานอยู่กับบ้านค่ะส่วนมากืเป็น
อ ม
ทำงานอยู่กับบ้านนอกเหนือจากจริงๆแล้วตรงนี้เป็นงานหลักเลยนะคะ
อ๋อ
ต้องต้องถือว่าเป็นงานหลักงานรองคือในเรื่องของการเกษตรในการทำนาคือเป็นอาชีพรองค่ะเพราะว่าทำนาเนี่ยปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวแต่อันนี้มาทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ สิบสอง เดือนก็ได้ทุกเดือนโอ้โฮ
ค่ะค่ะ
สร้างงาน สร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างยั่งยืนเลยนะคะ
อ่า บะ
นี่ที่สำคัญเนี่ยสมาชิกภายในกลุ่ม
ค่ะ อันนี้ตั้งมาตั้งแต่ปีสองเก้าค่ะ
โอ้ สมาชิกภายในกลุ่มก็สามารถแก้หนี้ได้ด้วย อันนี้แหละคือตอบโจทย์มากๆเลย
ค่ะค่ะ
เป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ได้ได้เลยนะคะเนี่ยโอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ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 
โอเค
ค่ะ
วิสัยทัศน์การดำเนินงานมองไกลใจซื่อมือสะอาดปราศจากความขัดแย้ง ควบคู่กับคุณธรรม ห้า ประการ คือ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์ต่อกัน สอง มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม สาม มีความรับผิดชอบร่วมกัน สี่ มีความเห็นอกเห็นใจกัน และ ห้า มีความไว้วางใจกัน ของชุมชนบ้านสันปูเลย อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาทำให้การแก้หนี้นอกระบบให้กับคนในชุมชนบ้านสันปูเลยประสบความสำเร็จ ไปพร้อมๆกับกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆค่ะ สำหรับชุมชนไหนที่สนใจกิจกรรมและการดำเนินงานของทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสันปูเลย สามารถไปศึกษาดูงานกันได้ค่ะ ที่บ้านสันปูเลย ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาการันตีว่าได้ความรู้เพื่อนำมาปรับใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละชุมชนได้เป็นอย่างดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเมืองไทยดีๆ สวัสดีค่ะ